เกม Among Us มีอัปเดตใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลย คุณจะคิดยังไงครับถ้าสมมติว่าเพื่อนที่เดินมาข้างๆคุณ โดยฆาตกรที่มองไม่เห็นปาดแล้วก็หนีไป หรือว่ามีคนปลอมตัวมาเป็นคุณแล้วก็ฆ่าคนอื่นครบเวลานะครับเขาจะสามารถแปลงกายแบบนี้ แล้วก็กลายเป็นคนคนนั้น แล้วก็ปาด แล้วก็เดินหนีแบบมีกล้องเห็น <laughs> อุ้ย
เมื่อกี้ใครดูกล้องอ่ะ
ผมเห็นบอทเป็นคนปาดครับผม
ที่บอก
พี่บอดว่ายังไงพี่บอด สีน้ำเงินปาดต่อหน้าเลยใช่ไหมต่อหน้ากล้องเลยใช่ไหม
ใช่ต่อหน้ากล้องเลย
เฮ้ยเสียงตอแหลมาก หรือคุณได้รับบทบาทให้เป็นอาชีพนายกแต่อยู่ๆคุณก็ถูกอาชีพขโมยอาชีพนายกของคุณไป ยังมีอาชีพอีกเพียบเลยวันนี้ผมได้รวบรวมมาเอามาบอกให้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ
เป็นเด็กไงเป็นชาย
พี่มินตัวเล็กพี่มินเป็นเด็กทำอะไรไม่ได้พี่แต่ลำต้นตัวใหญ่มึงใหญ่เกิน
<laughs> เออทำไมผมตัวใหญ่จังวะ
ใหญ่จัดเลย Shifter นะครับอาชีพที่ผมเป็นอยู่ก็คือถ้าสมมุติว่าผมเห็นว่าเฮ้ยอย่างเช่นผมเห็นแลมตันเป็นตำรวจผมอยากเป็นตำรวจแทนผมสามารถกดเพื่อที่จะแลก role ของแลมตันมาใส่ role ของผมซึ่งถ้าแลมตันเป็น impostor นะครับผมจะตายทันทีเลยถูกปะ อย่างนี้
<laughs> อย่างนี้ไง
ตัวอย่าง
โอ้โหจะไปแลกทำไม
อย่างนี้ไง
มีใครเป็นอะไรอีกไหมครับ
วาเปอร์
ผมเป็น
เฮ้ย
ไอตามรอยเท้าอะครับผม
สวอป
โอ
Investigator
เปอร์ทีหลัง
้ตามรอยเท้าเจ๋ง
เอาตามรอยเท้าก่อน
ขอตามรอยเท้าหน่อย
ผมเป็น Investigator รอยตามรอยเท้าครับ
Investigator ใช่ทุกคนเดิน เอาครับสำหรับอาชีพต่อไปคือ Investigator นะครับอุ้ยนี่เขาจะสามารถเห็นได้เลยว่ารอยเท้าใครนะเดินไปทางไหนซึ่งฆาตกรจะหนีไม่ได้เลย <laughs> แล้วเราก็รู้เลยว่าสีฟ้านะครับเป็นคน ชำลายศพนี้แน่นอนนี่ ผมจะให้โอกาสคุณสีฟ้าพูดนะครับว่าคุณไปทำอะไรสีแดงมาเมื่อกี้ผมให้โอกาสสีน้ำเงินพูดอีกหนึ่งรอบครับ
เมื่อกี้พี่มาซ่อมไฟนะคือพี่มาห้องไฟมาดาวน์โหลดไฟล์ไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่ผมเป็น Investigator ผมเห็นทุกอย่างนะครับ สำหรับ Imposter Morphing นะครับผมคุณสมบัติของเขาคือเขาสามารถกดฉีดยาใครก็ได้เพื่อที่จะปลอมตัวเป็นคนคนนั้นนะครับผมเมื่อครบเวลานะครับเขาจะสามารถแปลงกายแบบนี้แล้วก็กลายเป็นคนคนนั้นแล้วก็ปาด แล้วก็เดินหนีแบบมีกล้องเห็น <laughs> อุ้ย
เมื่อกี้ใครดูกล้องอ่ะ
ผมเห็นบอทเป็นคนปาดครับผม
ที่บอก
พี่บอดว่ายังไงพี่บอด สีน้ำเงินปาดต่อหน้าเลยใช่ไหมต่อหน้ากล้องเลยใช่ไหม
ใช่ต่อหน้ากล้องเลย
เฮ้ยเสียงตอแหลมาก และอาชีพต่อไปนะครับก็คือ Swooper นะครับผมเขามีความสามารถที่ นักจ้องเบาฟังเป็นอย่างนี้ครับ เขาสามารถหายตัวได้นะครับแล้วเขาก็สามารถที่จะปาดได้ด้วยแต่ข้อเสียของเขาก็คือเขาโดดท่อไม่ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรเฮ้ยเอ้า ทำไมสีเขียวยืนอยู่กับศพ
เฮ้ยมันตัวแตกเองที่หาย
เล่นใหญ่หรือเปล่า
อยู่มันก็ตัวแตก
สำหรับอาชีพต่อไปครับคือนายก
อะไรล่ะ อะไรล่ะ
นะครับผม mayor ของเราสามารถที่จะเก็บผลโหวตได้นะครับเขาเก็บไปทำไมใช่ครับทุกคนครับเขาเก็บเพื่อจะสะสมให้มีผลโหวตมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วสามารถที่จะ ไปโหวตใครคนใดคนหนึ่งก็ได้อย่างเช่นผมสามารถกด skip ได้หรือว่าจะ skip หลอกก็ได้นะครับผมจะมีปุ่ม2ปุ่มนะครับผมก็คือปุ่ม skip โหวตแบบปกติหรือผมจะ skip หลอกเพื่อที่จะถ้าเหมือนเฮ้ยผมโหวตแล้วนะผม skip นะครับแต่ความจริงแล้วคือผมต้องการที่จะรวบรวมอำนาจนะครับเพื่อที่จะสร้างตุ่มเอาไว้โหวตให้กับใครสักคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขานั้นเป็นนะฮะ เนี่ยเฮ้ยผมว่าไม่มีโหวตด้วยเนี่ย เอ้านี่ก็รู้โหวตใน TMP เป็น
อเล็กกด skip มันก็อันนี้ให้นะเก็บปุ่มให้นะ
หลังจากที่เราเก็บโหวตนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราหาฆาตกรได้แล้วเรามั่นใจว่าคนคนนี้เป็นแน่นอนเราก็ไปกดตุ่ม เพื่อที่จะใช้ผลโหวตของเราให้มีคุณค่าที่สุดใช้เสียงของเราให้มีค่าที่สุดเราสามารถเลือกได้เลยนะครับถ้าเรามั่นใจแล้วว่าใครเป็นนะครับเราก็แค่โหวตเขาปึ้งแล้วก็โหวตอีกรอบนึงแล้วก็โหวตอีกรอบนึงแล้วก็โหวตอีกรอบนึงแล้วเมื่อทุกคนโหวตกันเสร็จนะครับดูครับทุกคนลองกด skip หน่อยได้ไหม ผมว่านะไม่น่าจะมีใครเป็นหรอกเกมเนี้ย ดู จะเป็นแบบนี้นะครับผม และอาชีพต่อไปนะครับก็คือเสี่ยเขาเป็นหมอดูที่สามารถดูดวงได้ว่าใครนั้นเป็นอะไรกันบ้างนะครับว่าใครมีอาชีพอะไรอย่างเช่นผมดูคนนี้ครับเย้เป็น impostor ชิบหายหนีก่อน นี่คือความสามารถของเจ้าตัวนี้นะครับดูได้กระทั่ง impostor ฮู้ฮู้นี่ครับ
ลำ ลำตันอาชีพอะไร
shifter
ผมเป็น engineer นะครับพี่ขวดเป็น engineer ฮะ
หมอ
โอ้โหไม่ขึ้นทั้งเกมเลยพี่จอห์นโดคือขึ้นแดงปัดทั้งเกมอ่ะพี่ สำหรับอาชีพต่อไปนะครับเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับผมเล็กพริกขี้หนูมากๆเลยเพราะเขาคืออาชีพชายนะครับผมคือเอาง่ายๆเขาเป็นเด็กอายุไม่ถึง18นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วจะไม่มีใครสามารถทารุณกรรมหรือว่าฆ่าเขาได้เลยแล้วเขาก็จะมีหน้าที่ในการทำ quest เหมือนคนทั่วไปในยานเลยสมมุติว่า impostor นะครับเกิดวิสามัญฆาตกรรมเด็กคนนี้ impostor จะตายเองนะครับผมส่วนเด็กนะครับมีหน้าที่ทำอะไรก็จะคอยทำ quest แล้วก็คอยปั่นป่วนยานแล้วก็อาจจะช่วยนำสืบและถ้าสมมุติว่าฆาตกรนะครับผมเกิดอยากจะกินน่องไก่เด็กนะครับผมเขาเกิดไม่ไหวแล้วเขาต้องการฆ่าเด็กนะครับแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ จัดปี เด็กฆ่าฆาตกรครับ จบเลยครับ
จบเลย
เด็กถูกฆ่าตายเลย
สำหรับอาชีพต่อไปนะครับก็คือ spy นะครับผมสายลับ007ของเรานั่นเอง ความสามารถของเขาคือเขาสามารถรู้ว่าใครอยู่ที่ไหนบ้างครับในห้องแอดมินเท่านั้นเองนะครับ สำหรับ impostor คนถัดไปนะครับน่าสนใจมากๆเลยเพราะเขามี skill ที่สามารถที่จะ สร้างท่อได้จากที่ไหนก็ได้นะครับผมและท่อนี้นะครับที่เป็นอันใหม่นะครับจะสามารถเชื่อมกันทั้งยานนะครับแต่เราต้องระวังนะครับเพราะถ้าบางทีเราไปเผลอสร้างตอนที่เขาเจ็บอย่างนี้ เขาก็อาจจะเห็นเราได้นะครับโคตรของโคตรโกงท่อเดิมก็โดดได้นะครับท่อใหม่ก็สร้างได้อีกและที่สำคัญคือสร้างได้ไม่จำกัด ยิ่งนานๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมเราสามารถสร้างท่อได้อย่างไม่จำกัดเลยนะครับสมมติว่าผมรู้สึกว่าตรงนี้แหละไม่มีใครเห็น
พี่จอทำอะไร
ปุ๊บผมโดดเลยมานี่ที่จะต้องฝาดแล้วไปแล้ว วู้ สำหรับอาชีพต่อไปนะครับคืออาชีพที่ผมชอบมากๆเลยเพราะว่าเขามีความสามารถที่แบบอลังการ โคตรยิ่งใหญ่เหนือคนอื่นเลยเพราะเขามีความสามารถในการย้อนเวลานะครับผมสมมติว่าผมเดิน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  เกิดอะไรขึ้นสมมติว่าเกิดเหตุการณ์นี้ประกาศตัดปุ๊บย้อนเวลา แต่ว่า เราสามารถย้อนไปได้ถึง10วินาทีเลยนะครับผมสูงสุดนะแต่ความน่าเศร้าก็คือ คนที่เขาตาย ต่อให้ย้อนแค่ไหน ก็ไม่ฟื้นนะครับ
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
เอาแล้วครับผมกำลังทำในสิ่งที่ อาทูลิส อ่านว่าอะไรวะเนี่ยอ่านยากด้วยนะ มีหน้าที่และพึงควรจะทำนะครับอาชีพนี้นะครับ เขาจะเป็นผู้เสียสละคนเดียวในยานที่ เมื่อกดใช้ skill ครับ เขาจะฆ่าตัวตาย เพื่อให้แลมตันหรือว่าคนที่เขากดฟื้นขึ้นมานะครับ เอ้าแต่เขาไม่ฟื้น มันไม่ตายแล้วเอ้าเฮ้ยมาแล้ว
ไงฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
คนที่ผมชุบชีวิตเขาฟื้นนะครับผมน่องไก่ทั้งคู่ก็จะรวมกันเป็นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะเอาใครขึ้นมาก็ดูดีๆนะครับต้องเป็นความหวังของยานได้ ตัวนี้ผมจะไม่เป็นเด็ดขาดผมสาบาน และ impostor คนต่อไปนะครับก็คือตัวที่ผมนั้น โคตรชอบนะเพราะเราเป็นสายปั่นอยู่แล้วนะฮะ นั่นก็คือการพรางตัวนะครับผม Camouflager ตัวนี้สามารถที่จะ แล้วก็ใครทำมาใครทำใครทำ เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่เอ้าผมเห็นศพเมื่อกี้เนี่ย
ใครฆ่า ไอ้มันปิดสีมัน้ปิดมันขวางตัวเฮ้ย
ไม่รู ใช่
เฮ้ยใครพลอยอยู่หัวยานแล้วไม่ใช่
ใครเป็นของทำครับผมกดปาดแฟลตนะครับผม เราต้องเก็บวุ้ยอย่างนี้เลย แล้วคนสมมติว่าคนเดินมาเขาก็จะไม่เห็น นี่ <laughs> คือความโกงของเจ้าตัวนี้เอ้า มีคนดูกล้องเอ้าหนูดูกล้องหรือเปล่าลูก
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นศพอยู่หน้าเม็ดเบศพหาย
เอ้า ไม่มีดันตันมึงมั่วแล้ว และอาชีพต่อไปนะครับก็คือ Swooper นะครับผมเขามีความสามารถที่ นักย่องเบาต้องเป็นอย่างนี้ครับ เขาสามารถหายตัวได้นะครับแล้วเขาก็สามารถที่จะปาดได้ด้วยแต่ข้อเสียของเขาก็คือเขาโดดท่อไม่ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรเฮ้ยเอ้า ทำไมสีเขียวยืนอยู่กับศพ
เฮ้ยมันตัวแตกเองที่
เล่นใหญ่ไว้ก่อน
เขียวอ่ะ
หาย
<laughs>
อยู่มันก็ตัวแตก
นานจังอะ ไปครับ ปิ้งปองวู้แล้วเราก็จะรู้แล้วว่าใครเป็นอะไรพอเราเดินไปปุ๊บ เย้ยเฮ้ยแดงขนาดนี้ ข้อเสียอย่างหนึ่งของ
ชิป
Snitch นะครับผมก็คือ impostor จะรู้ว่าใครเป็น Snitch รู้ยังไงพี่
รู้ตอน เมื่อกี้ที่เดินไปทำ quest คือ quest สุดท้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เดินไปทางนั้นอ่ะคือเหมือนเหลือ quest สุดท้ายอ่ะ impostor จะมีลูกศรชี้ว่าใครเป็น snitch
โอ้ และนี่คือตัวที่เป็นโจ๊กเกอร์ของเกมนี้ก็ว่าได้แต่ว่ามันจะไม่ใช่โจ๊กเกอร์กระจอกกระจอกที่จะไม่มี quest ทำอีกต่อไปเพราะนี่คือโจ๊กเกอร์ที่สามารถที่จะ ฆ่าฆาตกรก็ได้ฆ่าใครในยานก็ได้นะครับผมเป้าหมายเดียวของเขาก็คือการทำให้เขานั้นอยู่เพียงแค่คนเดียวสุดท้ายในยานซึ่งตัวนี้มันโกงมากคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะ skill แรกนะครับผม skill คือนี่ครับกด hack เพื่อที่จะทำให้คนคนนั้นไม่สามารถทำ quest อะไรในยานได้เลย หลอดก็จะไม่กระดิกและที่สำคัญครับเขาไปกดตุ่มบอกไม่ได้ว่าผมเป็นคนทำ และความโกงของตัวนี้ยังไม่หมดนะครับผมสมมุติว่า ผมนั้นอยากจะ ฆ่าอยากจะปลอมตัวเป็นสีใดสีหนึ่งผมก็สามารถปลอมตัวได้ตลอดเวลาเลยและผมก็ไปปาดเจ้าของก็ได้นะครับผม <laughs> และ ความเก่งของตัวนี้ยังไม่จบครับเฮ้ยไอ้นี่มาเจอทำอะไรไม่ได้นะครับผมและผมสามารถที่จะ แฮ็ก ไว้ก่อนนะครับผมเพื่อให้เขาทำอะไรไม่ได้ส่วน cooldown ของเจ้าตัวนี้นะครับจะไม่เท่ากันเลยนะครับขึ้นอยู่กับปริมาณว่าคนในยานเหลือกี่คนยิ่งเหลือน้อยก็จะยิ่ง cooldown เยอะนะครับผมนี่ผมสามารถแปลงเป็นคนที่ตายแล้วนะเอ้า แล้วนี่ใครตายอ่ะ ผมไม่ได้ตายนะ ก็ประมาณนี้เฮ้ยไหนใครเป็นฆาตกรสองคนนี้ใครเป็นฆาตกร
ผม
ศาสนา
ผมขอมันเดี่ยวคุณหน่อยมานี่มานี่ที่ปาดซะนี่แล้วผมก็ทำการฆ่า impostor <laughs> นี่คือความสนุกของเจ้าเกมนี้นะครับผม ความพิเศษของเจ้าเกมนี้นะครับยังไม่หมดนะครับผมเพราะว่ามันจะมีโหมดคู่รักเข้ามารวมด้วยนะครับเหมือนอารมณ์แบบเอาทุกโหมดมารวมกันอยู่ในที่เดียวซึ่งตอนนี้เราอยู่ในโหมดคู่รักนะครับผมคู่รักคือถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งตาย เขาก็จะแพ้เลยนะครับเขาก็จะตายทั้งคู่ ซึ่งต่อให้เป็นคู่รักนะครับผมที่เป็น impostor ก็จะตายไปด้วยอย่างเช่นนะครับผมพี่สีแดงนี้เป็น impostor ที่เป็นคู่รักกับสีขาวใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่แล้วล่ะต้องใช่ละผมฆ่า crewmate ธรรมดาดูนะครับ
เอ้า ผมเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมอเล็กซ่าผมมาตายอ่ะ
เอ้าพี่เป็นคนธรรมดาพี่ไม่เป็น impostor เหรอ
ต้องฆ่าอิมเลยใช่ไหม
เออ
พับกบ stream สดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน